ยาเสพติดอ่ะเราซุกซ่อนไว้ตรงไหน มีเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ อ่าแกะมาดูแกะมาเลยครับ อ่า จะจ้างเลยนะครับ เราจ้างให้รีโมท
เออที่ตำรวจดูยึด เออ จากนั้นเราก็ หาสายลับ เออ
ยาบ้าจำนวนเก้าสิบเม็ด
ยาบ้าเนี่ยนะ เก้าสิบเม็ด
ก็ ก็ยาไอซ์เนี่ยถุงเล็กเนี่ยอยู่ในตลับ
ตามที่พันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ออกติดตามหาข่าวและกวดขัน กวาดล้างยาเสพติด ภายในพื้นที่รับผิดชอบ ทางด้านร้อยตำรวจเอกประสิทธิบุญบุญประสิทธิ์ รองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองพัทยา พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน จึงได้ออกหาข่าวและสืบทราบ จนให้สายลับล่อซื้อยาไอซ์จำนวน สี่ จี กับนายพัชรกร อายุ ยี่สิบสี่ ปี ได้ที่บริเวณลานจอดรถสแปนิชคอนโด ถนนสุขุมวิท หมู่ เก้า ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี แต่ทางนายพัชรกรไม่มีของ แต่จะมาเอาเงินที่สายลับไปล่อซื้อยาไอซ์มาให้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกุม ต่อมานายพัชรกรได้ล่อซื้อยาจากนายมังคลา อายุ สามสิบห้า ปี โดยนัดเจอกันที่บริเวณหน้าฟรอนต์โรงแรมมันตราปุระ ถนนพัทยาเหนือ หมู่ หก ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ก่อนแสดงตัวเข้าจับกุมและนำตัวนายมังคลาไปค้นยังห้องพัก ภายในบริเวณบ้านเลขที่ สี่สี่หนึ่งทับหนึ่ง หมู่ เก้า ซอยอรุโณทัย ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พบยาบ้าจำนวน สองพันสองร้อยเก้าสิบ เม็ด และยาไอซ์ชนิดเกล็ดสีขาวขุ่น น้ำหนักยาไอซ์ชั่งรวมถุง ทั้งหมดหนักประมาณ แปดสิบสี่จุดสอง กรัม พร้อมตรวจยึดทรัพย์สินตามประมวลกฎหมายยาเสพติด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ รถยนต์กระบะอิซูซุ รุ่น ดีแม็กซ์ สีเทา หมายเลขทะเบียนผอพึ่งออ่าง สี่หนึ่งเจ็ดหก ชลบุรี รถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟ หนึ่งสองห้า ไอ สีน้ำเงินแดง หมายเลขทะเบียน สาม กไก่สเสือ ขีด หกสองหกเจ็ด ชลบุรี และรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ สีขาวน้ำเงิน หมายเลขทะเบียน สาม กไก่ผอพึ่ง ขีด สองเจ็ดเก้าเจ็ด ชลบุรี ก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยา ดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป
อ่าโอเคมาตาปุระอ่า หลังจากนั้นก็ไปกับเจ้าที่ตำรวจนะ ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องมาหลังอ่า น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อมังคลา ไม่ไม่ได้ยินมันเชื่อ
ชื่อมังคลา ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ มัง มัง อ่าเจ้าที่ตำรวจ ได้ทำการจับกลุ่มเรานะอ่าจาก ขยายผลจาก น้องคนนี้ชื่ออะไรนะชื่อกรขยายผลไป เจ้าที่ตำรวจไปก็ลานจอดรถหน้าโรงแรม มันตามังคุระใช่ไหม อ่าหน้าโรงแรมก็เจอเรา อ่าขณะยืนอยู่ลานจอดรถเจ้าที่ก็แสดงตัวเจ้าที่ตำรวจ อ่าทำการ ตรวจค้นเรา อ่าเจอยาเสพติด อ่า ยาเสพติด อยู่ในเสื้อ ใช่ไหมเสื้อตัวที่เราสวมใส่นะ อ่าจำนวนหนึ่ง
ก็คือจะเป็น
เออคือจะเป็น
ยาบ้าจำนวนเก้าสิบเม็ดเนี่ย
ยาบ้านี่นะ
จำนวนเก้าสิบเม็ดแล้วก็
เก้าสิบเม็ด
แล้วก็ยาไอซ์เนี่ยถุงเล็กเนี่ยซึ่งอยู่ในตลับซุกซ่อนไว้ที่ไหน
อืม อันนี้ซุกซ่อนอยู่ที่ไหนครับ
ใน
ใต้เบาะรถใช่ไหม
ครับ
เนี่ยตรงนี้ใต้เบาะรถเนาะ
ครับ
อันนี้อยู่ในกระเป๋าเสื้อ
ครับ
จากนั้นก็สมัครใจ
ครับ
พาเจ้าที่ตำรวจมาที่บ้านเราที่เป็นห้องเช่า
ครับ
เพื่อนำตรวจค้นยึดของกลางที่ที่ที่เหลือที่ยาเสพติดที่เหลือคือ มี ยาบ้าจำนวน
สิบเอ็ดถุง
สิบเอ็ดถุง
ถุงละประมาณสองร้อยเม็ด
ถุงละสองร้อยเม็ด
เป็นสองพันสองร้อย
สองพันสองร้อยเม็ด อ่าแล้วก็ ยาไอซ์
จำนวนเก้าถุง
จำนวนเก้าถุง
ครับ
ตามนี้นะครับ อ่าเราสมัครใจพาที่ตำรวจแล้วก็ถุงสิบ
ถุงซิป จำนวนสามสามร้อยถุง
เออสามร้อยถุงแล้วก็ตาชั่ง
ครับ
อ่า เรายอมรับไหมว่ายาเสพติดเนี่ย ที่เจ้าที่ตำรวจเจอเนี่ยเป็นของเรา
ยอมรับครับ
เออ เราเจ้าที่ตำรวจ ได้ทำร้ายร่างกายเราไหม
ไม่ได้ทำครับ
ได้บังคับขู่เข็นเราไหม
ไม่ได้บังคับ
ได้พูดจาไม่ดีกับเราไหม
ไม่ได้พูดครับ
ได้เรียกรับผลประโยชน์
ไม่ได้เรียกครับ
เอ่อเรียกรับเงินรับทองเงี้ยได้เรียกรับไหม
ไม่ได้เรียกเลยครับ
อ่าเรายอมรับนะรับสภาพนะอ่ารับสภาพว่าเป็นยาเสพติดของเรา
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.